อยู่คนเดียวเนี่ยมึงเห็นไหมนะกูกินมา3เส้นแล้วเนี่ยกินอยู่คนเดียวมึงกินอะไรบ้างเนี่ยร้อนแล้วเลย
ไม่ร้อน
เลย
ไม่ร้อนเลย
อ๋อโอเค มึง เอาเนื้อน่องมันนี่ให้หมด เอามันนี่
คุณโดม
ที่มึนๆเมื่อคืนอ่ะพร้อมจะอ้วกยัง
เอ๊ะไปเอา fake news จากไหนมาเนี่ยว่าจะอ้วกเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นหรือเมาส์ยิกยิก เมาส์ยิกยิกคือ
ปากซอย
<laughs> มึงนี่เก่งจริงว่ะเอ้ยมึงเก่งจริงว่ะเมาส์ยิกยิกมึงยังรู้ เกือบไม่ตื่น
มีคลิปด้วยเหรอ ใช่มึงปะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่โด่งดังที่สุดย่านลาดพร้าวครับสมบูรณ์ไทย
เฮ้ยเอาเลยเหรอไม่พูดพร่ำทำเพลงก็คือกินเลยเหรอ
ก็มันกำลังร้อนอยู่จะไปรออะไรแล้ว
คือร้านเนี้ยคือมึงบอกว่ามึงอยากจะกินหลายรอบแล้วถูกไหม
คือเห็น
เออ
ในโซเชียลใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ย
เออ
มันอยู่แบบในเมืองอ่ะมันไม่ได้ไกลอ่ะจริงๆมันคือมันไปได้สบายมากแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาคนกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับเหล่าเนื้อมันก็จะมีร้านในดวงใจ
เออ เออ
หลากหลายถูกป่ะแต่ว่าร้านนี้ก็คือคนแชร์กันเยอะมากแล้วฉันก็อยากกินยังไม่เคยได้กินเลย เธอมีไหมเธอมีร้านก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อในดวงใจปะ
ต้มเนื้อบ้านสิงห์ราชบุรีเลย
เลยเหรอ
เลย
ราชบุรีเท่านั้นเหรอทำไมถึงต้องเป็นร้านนั้น
ราชบุรีเท่านั้น กลิ่นหอมแล้วก็เนื้อมีความแบบไม่สาบทำต้มเครื่องในมาแบบไม่เหม็นเออเอีออะไรอย่างนั้น
สมุนไพรเป็นอย่างด แล้วคุณชอบกินส่วนไหนส่วนใหญ่เวลากิน
กูก็ เครื่องในชอบไส้ขอบกระด้งผ้าคีริ้วอะไรอย่างนั้น
ซึ่งร้านเนี้ยโด่งดังนี่คุณกินอะไรอ่ะ
ดื่มน้ำ อัลฟาคลอโรฟิล
เฮ้ยอธิบายหน่อยดิ
อัลฟาคลอโรฟิล
คือ
มันคือสกัดคลอโรฟิลมาจากต้นอัลฟาฟารู้จักอัลฟาฟาไหม
ต้นอัลฟาฟาไม่รู้จักอธิบายเลย
อัลฟาฟามันคือพืชชนิดหนึ่งเว้ยที่มีเป็นแหล่งคลอโรฟิลใช่ไหมแต่เวลาปกติอะเวลาเราอยากได้คลอโรฟิลเข้าร่างกายเราต้องกินผักเยอะๆใช่ป่ะ
อ่า
แต่อันเนี้ยสกู๊ปเดียวเล็กสกู๊ปเดียวเล็กๆอะ
สกัดมาแล้ว เท่ากับผักเท่าไหร่
สกู๊ปเดียวเล็กๆเท่ากับผัก10 โล
เหรอ
เท่ากับคุณกินผัก10 กิโลแล้วมันช่วยเรื่องปรับสมดุลในลำไส้คือพวกกระเพาะคากๆแบบมึงอ่ะมันจะเลิศมากเลย
ทำไมต้องเป็นแบบกูคนเราสามารถยกตัวอย่างเล่าเรื่องราวได้โดยไม่ต้องกดคนอื่นได้นะหนูรู้ปะ
โดมมึงรู้ป่ะอันเนี้ยมึงควรจะกินมากเลยเว้ย
น่าสนใจน่าสนใจ
มันทั้งลดบวมด้วยพวกกินโซเดียมอันนี้เรื่องจริงพวกกินโซเดียมพวกกินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลากินต้องกินไงตักช้อนหนึ่งละลายน้ำอย่างเงี้ยหรอ
จากช้อนหนึ่งละลายคนละน้ำ
ชิมหน่อยดิรสชาติเป็นไง
ไม่มีรสชาติไม่มีกลิ่นเลยก็เหมือนเรากินน้ำเปล่าเลยอ่ะเออ
ก็คือเหมือนเป็นกินน้ำเปล่า เออ
ก็คือน้ำเปล่าอ่ะ
ก็คือน้ำเปล่า
ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นเขียวหรืออะไรเลยเว้ยล้ำปะล่ะแล้วพวกกินเผ็ด
กินคนกินจัดจัดกินรสจัดเออปรับสมดุลให้ท้องได้อย่างนี้ปะ
กดอะไรรสจัด เออใช่มันปรับสมดุลลำไส้เราได้ช่วยย่อยอาหารมึงอ่ะกี่ปีแล้วไม่ย่อยเนี่ยเอาลงไปบ้าง
เออเออเออเอามาให้กูหน่อย
เอาไหม เอามึงเอาไปมาข้างมึงกระปุกหนึ่งเลย
มา อยากชิมน้ำซุปก่อน
นี่เป็นคนชอบกินไส้มากเลยอ่ะ
ช้อนน้ำซุปก่อน
ไส้ไม่คาวไม่สาบ เลิศถือว่าทำมาดี ทำมาดี
โอ้โห เข้มข้น
สั่งเลย
โอ้ มึง
สั่งเลยกูสั่งเลยเขามีน้ำจิ้มไอ้นี่มาด้วยนะ
ไอมีน้ำส้มน้ำเปพริกตำพริกดองอะไรมา โอ้ย อ่ะถ้าอย่างนี้ก็คือฉันมา ลวกเอาเส้นมาคลุกน้ำนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวกินกับเนื้อ อันนี้บะหมี่อะไร
บะหมี่ไข่ไง บะหมี่ไข่แบน
ชื่อเรียก
บะหมี่แบน
บะหมี่เป๊าะฮะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงเปาะอ่ะ
มึงนี่จำอะไรไม่ได้หรอมันเคยเถียงกันไปแล้วเรื่องเนี้ยบะหมี่แบนเขาเรียกบะหมี่เป๊าะ
บะหมี่เป๊าะ กูเกิดมาถาไหว้ตรงนี้
บะหมี่เป๊าะ
เพิ่งเคยได้ยินนี่ไงเห็นไหมบะหมี่เป๊าะ
แล้วเส้นพาสต้าแบนอ่ะ พาสต้าเปาะ ป่ะ
หืม หืม
เฮ้ยไอ้โดมมึงราดน้ำจิ้มเขาดิอร่อยว่ะ
กำลัง
อ๋อที่เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้ม ใช่ป่ะ ที่เด็ดอยู่นี่ตอนแรกนึกว่าน้ำส้มแบบกวงๆแบบน้ำส้ม ร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปอ่ะไม่ใช่เว้ย ขอชิม
มันเหมือนน้ำจิ้มแบบ
มีหวานมีเปรี้ยว
ครบอะครบรสอะครบรสอะ
มีเค็ม มีความเผ็ดๆอ๋อกูนึกว่าน้ำส้มก๋วยเตี๋ยวปกติเลยนะดูซิว่าลูกชิ้นเขาเนี่ยจะลูกชิ้นเนื้อหรือว่าลูกชิ้นแป้งแต่มองด้วยตาแล้วเนี่ยครุขระอ่ะมีความแบบเนื้ออยู่
อืม อืมอืมอืม
มีความหน้าเก่ากูอยู่ครุขระ ปึ๊บ ทำไมอ่ะเล่นตัวเองก็ไม่ได้เล่นมึงก็ไม่ดี
ร้อนนะดิไม่ผ่าอีบ้า
ลูกชิ้นอร่อย อร่อย
ร้อนนะดิ
ไม่ร้อน
เลย
ไม่ร้อนเลย
อ๋อโอเค แม่งโคตรโคตรหลอกตัวเองอะโคตรแบบไม่ร้อน
กูเคี้ยวอยู่กูพูดกูก็ต้องหนีดิ
มึงนี่เสียฟอร์มเสียหน้าบ้างไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ร้อนคนเกาหลีอ่ะเขาก็ไม่ร้อนแล้วเขากินเขากินโอ้ เขาไม่ได้ร้อนนะเว้ย
ไม่มันคือร้อนแล้วทนได้หรือว่ามันร้อนแล้วเขิน
ไม่ร้อนเลย เย็นเหมือนแช่ช่องฟรีซมา
อืม คือ
แล้วมันซดเดือดๆอะเนาะมันร้อนๆนะแบบ
ลูกชิ้นเขาอะมันไม่ได้แบบ เป็นเนื้อเนื้อเคี้ยวๆขนาดนั้นเนาะเขาทำมันเนียน เนียนเนียนอะ
ขอบคุณที่มีน้ำก๋วยเตี๋ยว
ให้สด
เกิดขึ้นในชีวิตกูเลยอะ
ในวันนี้
ฮะ
เมื่อคืนไปไหนมา
3 ทุ่มก็นั่งสมาธิละสวดมนต์
ห้องอะไรเมื่อคืน
ฮะ สวดมนต์ก่อนนอนนั่งสมาธิ3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งออกจากบ้านละ
อืม เอ๊ะงงอ๋อไม่ต้องกลมเหรอเฮ้ยเอาเนื้อน่องลายมาเลย
ก็กูนั่งสมาธิ 3 ทุ่มครึ่งออกจากบ้านละก็ไป หาเก๊กฮวยกินอะไรเงี้ย
เราก็ชอบกินเป็นน้ำสมุนไพรอะไรไป
ใช่
เอาให้กล้องเห็นด้วยดิ
เก๊กฮวยถึงตี 4
ทำไมเขาขายดึกจัง นี่คือเนื้อน่อง
ดูเอ็นดิทุกคน สุดๆเลยอะ
มึง เอาเนื้อน่องมันนี่ให้หมด เอามันนี่ ร้อนปะ
ยังลบ
<laughs> มึงกูขอให้ลอง จริงๆกินเลยกินเลยไม่ต้องเป่าเย็น
ฮะ ไม่ยังเต็มปากเลย
เป็นอะไรปะเนี่ย
มึงเข้าใจคำว่าเอ็นไหมยิ่งข้างในมันยิ่งร้อนมันเก็บความร้อนไว้อะ
ลองเนื้อสดได้ไหม
ในนี้ก็มีแล้วแม่เหรอเนื้อสดอะ
เนื้อมี เนื้อตุ๋น
แต่กูไม่ชอบกินเนื้อตุ๋นว่ะกูรู้สึกว่าเนื้อตุ๋นมันติดฟันกู
ลองดูเนื้อสดดูลงให้
สดชื่น
ดู
อัลฟาคาราฟิล
ถ้าเกิดก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องกินกับเส้นอะไรดีที่สุด
กูว่าเส้นเล็ก
หรอ
ใช่ไม่ก็เส้นหมี่
เส้นหมี่กินแล้วโอเคเมื่อกี้
เออเส้นเล็กกับเส้นหมี่สำหรับ
แต่เส้นบะหมี่เปาะเมื่อกี้ก็โอเค
กูว่าเส้นใหญ่สำหรับกูนี่นะคือต้องเข้ากับเย็นตาโฟอย่างเดียว
ต้องกับเย็นตาโฟ เอ
แม่งกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดเส้นใหญ่
อ
หมี่เหลืองอ่ะกูไม่เคยกินน้ำเลยกูต้องกินแห้ง
หมี่เหลือง
เออบะหมี่แห้ง
ต้มยำไอ้บะหมี่แห้ง
ถ้าบะหมี่ใส่น้ำกูว่าผิด
หรอแต่ว่าบะหมี่ลูกชิ้นปลาอะไรอย่างงี้ก็ได้ปะ
ไม่ได้
บะหมี่
ถ้าลูกชิ้นปลาต้องกินเส้นหมี่มีขาว
เกี๊ยว บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงก็ใส่น้ำซุปเชงเชงอะ
ไม่รู้ว่ะไม่อิน
อืม โอ้ย
มึงหิวเหรอ
อร่อย
มึงหิวปะเนี่ยวันเนี้ย
อร่อย เหมือนน้ำซุปมันเข้มข้นมากพอที่ให้มึงกินแบบไม่ต้องซดอ่ะมึงเอาเนื้อไปจุ่ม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 แล้วคือมัน
นี่เนื้อ อันนี้คือแล้วกูลองไม่จิ้มดิ แล้วมันต้องลวกแบบ
ไม่ต้องสุกมาก
มันต้องสุกมาก
อืม
แค่พยาธิสะดุ้ง
อืม เขาใส่พริกมาในน้ำซุปด้วยเนี่ย
ใช่
อันนี้คือสูตรเขาเลยเราใส่เอง
สูตรเขาที่มึง
อืม
นี่ดูดิ
แซ่บว่ะ
แล้วบอกลูกคนจีนลูกหลานคนจีน ใช้ตะเกียบไม่เก่ง
ใส่ไงหนึ่งช้อน แล้วคือต้องไงนะเอา
ก็คนนิดหน่อย
ขยับแก้วออกมา
อ่ะ
ไม่เห็นหน้าปึ๊บ ไปนั่นได้ไง
เพราะว่ากูเปิดฝาไว้ใช่ไหม แล้วกูอ่ะก็เอาฝามาวางตรงนี้
เออตั้มใส่แค่ใส่เท่าไหร่อะเมื่อกี้
กูใส่ไม่ถึงไงแต่จริงๆอะกินอย่างนี้แหละถูกแล้ว
คือมันต้องใส่ช้อนหนึ่งปะ
ใช่ กูรับหน้าที่ลวกให้มึงได้ไหม
ทำไมอะ
ฮะรู้สึกอิ่มๆเลยไม่รู้
มึงอิ่มอะไรเนี่ย
อิ่มอกอิ่มใจเห็นเพื่อนมีความสุขเลยจ๊ะ
อะไรจ๊ะ
ที่เพื่อนได้นั่งกินแบบเนื้อที่น่องลายที่แสนอร่อยอร่อยก็เลยแบบไม่มีความสุขมากเลย
มึงจะอ้วกยังเนี่ย
ฮะ
มึงจะอ้วกยัง
จะอ้วกเรื่องอะไรเอ่ยพูดอะไรกันนี่ฮึ มาพูดเรื่องอ้วกกันได้อย่างไรรายการเราเป็นรายการอาหารนะคุณโดม
ที่มึนๆเมื่อคืนอะความจะอ้วกยัง
เอ๊ะไปเอา fake news จากไหนมาเนี่ยว่าจะอ้วกเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นหรือ
ไม่สบายหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แพ้อาหาร
อ๋อเหรอ
แพ้เครื่องดื่มเพื่อนมันชงให้อ่ะแล้วกูกินไปเยอะๆแล้วกูแพ้
อืมแล้วไม่ห้ามเขาล่ะ
ตื่นเช้ามามัน ตอนแรกมันไม่อาการไม่ออกตอนนั้นไงมันไม่ออกตอนกินเนี่ยมันออกตอนเช้า
อ๋อ อ๋อ
ตอนเช้ามันจะอาการมันเริ่ม
ไปหาหมอมายัง
ยังไม่ได้ไปก็รีบมาถ่ายรายการรับผิดชอบงานไง
อืม
กินไปสักประมาณตี 4กลับบ้านมาก็นอนหลับปกติแต่ตื่นเช้ามาปวดหัว
โอ
แล้วก็รู้สึกแบบจะอาเจียนเนี่ยมันแบบพะอืดพะอมทั้งวันเลย
้ ด้วยวัยหรือเปล่าเราวัยเราไม่ไหวแล้วหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวอะไรกับวัยกูแพ้อาหาร
ไม่ก็ปกติก็ไม่เห็นมึงไม่ค่อยแพ้อะไรไง
ไม่รู้ด้วยว่าเป็นแพ้ตัวไหน เพราะมันมีหลายอันเหลือเกินมันมีทั้งแบบมอลสกัดมีทั้งแบบ
สีม่วงสี
บาลันเรื่องบาลันดีอะไรไปนะองุ่นมากองุ่นอะไรอีกก็เลยไม่รู้ว่าแพ้ตัวไหนจะได้ตีกันไปหมดเลย
อร่อยไหม
อร่อย
อยากรู้สึกแบบนี้บ้างจัง ซึ่งร้านเขาอะโคตรอร่อยเลยซดน้ำไปโคตรชื่นใจเลยแต่มันเข้าไปแล้วมันรู้สึกมันเหมือนจะมีอะไรสวน
อร่อยมากเลย
ออกมาก็เลยไม่รู้เอ๊ะกูเป็นอะไรนะวันนี้ เพลินเลยดิ
happy อ่ะ
กูใส่ถุงกลับบ้านได้ไหมเผื่อว่าจังหวะชีวิตกูจะมีช่วงที่แบบ <laughs> จังหวะที่กูแบบเอ๊ะสักช่วงเย็นๆหรือค่ำๆมันอาจจะแบบ
เอาเดี๋ยว หิวละเริ่มแบบไม่มีอะไรละ
อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
กินน้ำไม่เยอะอยู่มันจะได้เอาออก
ฮะ นี่กูกินเยอะเลยนะ แล้วมึงเชื่อเปล่าว่าเนี่ยมีส่วนช่วยเกี่ยวกับเรื่องคนที่แบบไขมันพอกตับด้วย
อ๋อเหรอ
มึงต้องกินแล้วได้แล้วนะเพราะไขมันมึงพอกตัวแล้วตอนเนี้ย มันพอกตัวแล้วไม่ใช่แค่ตับอุ้ย
การไม่ไหวละกูว่าก่อนที่จะไปว่าคนอื่นไขมันพอกตับมึงเช็คตับมึงก่อนค่ะ เนาะ กูว่าตับมึงต้องแข็งบ้างแหละแข็งเลยอะแข็งเป็นไตเลยอะ
เอาเส้นอะไรไหมโดมผักไหมเอาผักไหม
ไม่ต้องละเพราะว่า
กินอันนี้เท่ากับกินผัก10 โลเอาเส้นไหมเดี๋ยวกูทำไว้
ฉันมีอัลฟาคลอโรฟิลละ ไม่เป็นไรนั่งเฉยๆ
ลูกชิ้นเพิ่มไหม
มึงนั่งนิ่งๆไปเลย
โดมกูนั่งนิ่งไม่ได้
พอละมึงหมดประโยชน์ละวันนี้พอ
กูก็รีวิวไง
รีวิวอะไรอะไหนพูดอะไร
ก็กูกินพักไปแล้ว
แล้วพูดเดี๋ยวพูดไม่เห็นมึงพูดเลยเกี่ยวกับรสชาติอะไรเอ่ย
บอกว่าโอ้โห กูจะบอกว่าเนื้อเปื่อยเขาแบบเปื่อยสุดๆเลยเปื่อยมากๆ
มึงยังพูดอยู่เลยว่ามึงไม่ถูกโฉลกกับเนื้อเปื่อยเมื่อกี้
แต่ก็กูกินไงเมื่อกี้กูกินไปแล้วไงว่ามันละลายในปากเลย
ข้างในเป็นไงข้างในเขา
โอ้โหข้างในคือกลิ่นแบบ ไม่มีคำว่าสาบคือทำมาดี
ไส้เนาะ
ไส้เส้ยคือแบบ
มาลวกมาแบบว่านุ่ม
ไส้เขาเนี่ยเหมือนเขาให้แบบวัวเขาเนี่ยกินอัลฟาคลอโรฟิลเลยอ่ะมันเป็นแบบสะอาดอ่ะเข้าใจป่ะ
มึงเลอะเทอะมาก
มันสะอาดแบบมันของเสียมันขับของเสียเขาเอาของเสียออกหมดจริงๆของเสียเขาเอาออกหมดไง
ไปเรื่อยมากไปเรื่อยสุดๆ ก็เลยแบบทำมาดีเครื่องในทำมาดีเนื้อน่องเนี่ยเนื้อแก้วเนื้อกรอบเนี่ยคือต้องสั่งเลย
ทำมาดี
เพราะมันอร่อยมากจริงๆว่ะ คือบางทีอะบางร้านนะเขาจะหั่นมาไม่ได้หนามากมันจะเป็นแบบบางๆแล้วก็กรุบๆแต่อันเนี้ยหั่นมาชิ้นแบบ กำลังดีอะหนาๆประมาณนึงกำลังดีแล้วเคี้ยวกำลังมัน เลิศ
เอาอีกไหมล่ะ เฮ้ยทำไมมึงอิ่มเลยว่ะ
พอแล้ว เฮ้ย
มึงไปกูไม่ได้เมื่อคืนอะ
กูกินอยู่คนเดียวเนี่ยมึงเห็นไหมนะกูกินมา3 เส้นแล้วเนี่ยกินอยู่คนเดียวมึงกินอะไรบ้างเนี่ย
มึงอิ่มข้าวเหนียวเปรี้ยวจี๊ดจ้ะ มึงอิ่มข้าวเหนียวเปรี้ยวจี๊ด เลยแต่ทอดทั้งเรือนเลย
ไม่แต่กูกินมาเยอะแล้วเนี่ยกูกินมา3 เส้นแล้ว
มีความเผ็ดๆ กูกินหลายคำมากมึงถามพี่แรก
พี่แรก replay เลยผมเห็นมีไส้หนึ่งลูกชิ้นหนึ่งที่ลวกปากแล้วก็
อ่ะ เอ็
เนื้อน่องลายหนึ่ง
นผ้าคีริ้วขอบกระด้งอ่ะกูก็กินผักชีกูก็กิน
เออ
ก็กูและกูกินหรือเปล่ากูก็กิน
แล้วทำไมจะคิดว่าพรุ่งนี้จะถ่ายรายการไม่เตรียมตัวให้ดีวะ
กูเพิ่งฝึก กูฝึกกินครั้งแรกไง
ก็มาถ่ายรายการก็รู้อยู่ต้องถ่ายรายการอะไรบ้างวันนี้ถ่ายรายการกิน
กูฝึกดื่มครั้งแรก
ก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก็ไปดื่มไปดิ้ง
ไม่ปกติกูไม่ พระอื่นพระอมอย่างนี้
โอ้ตายละ
ปกติกูไม่เป็น
ความรับผิดชอบ
ดีกูมาก็ดีแล้ว ดีกูไม่มาเกือบไม่ตื่น
มีคลิปด้วยเหรอ ใช่มึงปะ นี่ก็ตีเท่าไหร่
ตีห้าไม่ถึงก็จวน คิดทบทวน6 7 8 อ่ะ
เราไม่ใช่เด็กๆแล้วตั้มอายุอานาม ปาไปเท่าไหร่แล้วจะมาใช้ชีวิตสัมมาเลเทเมาไปเรื่อยๆอย่างนี้มันก็ไม่
นานๆกินทีเมื่อคืนพอดีว่ามันมี
ดีอ่ะแล้ววันนี้ไปไหน
ฮะ
วันนี้ไปไหน
ไม่ไปแล้วโอ้โหกลับบ้านเถอะโดม
เฮ้ยอยากไปกินที่ร้านว่ะ
ไปสิไป
นี่คือเมนูหม้อไฟของเขาแต่ถ้าเกิดไปที่ร้านก็คือมีก๋วยเตี๋ยวมีเกาเหลามีอะไรทั่วไปปกติถูกไหม
อ๋อ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเลย
ใช่เกาเหลาเนื้อสมบูรณ์ไทยนะครับอยู่ปากซอยลาดพร้าว12ตรงข้ามบิ๊กซีจำง่ายๆ
เออ ครับ
บิ๊กซีลาดพร้าวตรงนั้น
เปิ
นะครับ
ดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ทุกวันไหมสรุป
นี่ ไม่เปิดทุกวันแต่ว่าจันทร์ถึงเสาร์ว่าเปิด 9:30 ถึง 2 ทุ่ม
อ๋อ
ส่วนอาทิตย์คือเปิด 9:30 ถึง 4 โมงเย็นอ่านหนังสือไม่ออกไอ้สัส
กูเด็กนอกอ่ะ
อ่านเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อยถ้างั้น
เมาส์ยิกยิก เมาส์ยิกยิกคือ
ปากซอย
<laughs> มึงนี่เก่งจริงว่ะเอ้ยมึงเก่งจริงอ่ะเมาส์ยิกยิกมึงยังรู้ พอเลย เพราะว่าลาดพร้าวเนี่ยกูนึกไม่ออกนะ อะไรอ่ะลาด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไร coconut อะไรอ่ะ
coconut อะไรก็ว่าไปเลย ลาด slope coconut
Slope coconut
12 straight straight อะไรวะ across.
บิ๊กซีคือตรงตัวอยู่แล้ว
บิ๊กซี
Open every day
เออ
Monday to Saturday
เออ
โอ้ยเฮียเอ้ย
จบที่เมายิกๆกันแหละพอละ
กูเอออยู่นั่นแหละเอออยู่นั่นเออ
ตามไปกินที่ร้านกันได้
โอเค
สมบูรณ์ไทยนะครับอร่อยมากๆเนื้อคุณภาพดีแน่นอนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ใครที่สนใจนะครับนี่ปักตะกร้าไว้แล้วในคลิปนี้นะครับ
ดูในตะกร้าเลย
อัลฟาคลอโรฟิลนะครับ
ครับผมดีจริง
โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับปากแซ่บเจอกันใหม่EP
ไป
หน้าครับ